เมื่อพูดถึงการท่องเที่ยวปารีสในศตวรรษที่ ยี่สิบ สิ่งที่หลายคนชอบไปดูอาจจะนึกถึงหอEiffelเป็นอันดับแรก ต่อด้วยแม่น้ำแซน หรือแม้แต่ถนนช็องเซลีเซ แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเช่นกัน โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบในเรื่องของยานยนต์เป็นอย่างยิ่ง นั่นคือ Citroën U ห้าสิบห้า Cityrama Currus รถบัสชมเมืองที่ทั้งแปลกตาที่สุดแห่งปารีส และยังได้กลายเป็นตำนานที่หลายคนพูดถึงจนทุกวันนี้ จุดกำเนิดรถบัสแห่งปารีสเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยบริษัททัวร์ที่ชื่อ Cityrama ต้องการสร้างจุดเด่นของรถบัสชมเมืองที่ไม่เหมือนใคร เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว และเป็นภาพลักษณ์ที่จดจำได้ของปารีส พวกเขาจึงหันไปหาผู้ผลิตรถรายใหญ่ของฝรั่งเศส อย่างค่ายรถ Citroën ร่วมกับสำนักต่อรถอย่าง Currus และนักออกแบบผู้คร่ำหวอด Albert Lemaître ทั้งหมดนี้จึงเกิดเป็นรถบัส สอง ชั้น ดีไซน์สุดล้ำที่ออกสู่ถนนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก สิ่งแรกที่จะทำให้ Cityrama แตกต่างจากรถบัสทั่วไปคือ ดีไซน์แบบร่วมสมัย เต็มไปด้วยกระจกและพลาสติกใสรอบคันทำให้ผู้โดยสารมองเห็นภาพวิวของเมืองได้อย่างเต็มตา ตัวรถแบ่งเป็น สอง ชั้น โดยชั้นบนสามารถเปิดหลังคาได้ เพื่อให้ผู้โดยสารรับลมชมวิวได้เต็มที่ โครงสร้างด้านล่างก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรือท่องเที่ยวแม่น้ำแซนทำให้รูปร่างเกือบจะดูคล้ายเรือมากกว่ารถบัส รองรับการบรรทุกผู้โดยสารได้กว่า ห้าสิบ ที่นั่ง